สวัสดีครับ
บอกเฮียนะสู้แองก่อนน้องละ
ครับ
ชื่ออะไรนะ
จอมโหดครับ
จอมโหดที่ต่อยช่องเจ็ดบ่อยๆนะ
ไม่ครับ
ที่ที่ที่ต่อยบ่อยอยู่จอมโหดอ่ะจอมโหดอิมิเนแน่
ใช่ครับ วีเคเขาใหญ่ครับ
พีเคเขาใหญ่อ๋อล่าสุดที่ว่าแพ้หรือชนะนะ
ครับผม ชนะครับ
ช่องเจ็ดใช่ป่ะ
ช่องอมรินทร์ครับ
ไม่ไอที่ต่อยช่องเจ็ดที่แพ้ใช่ไหมที่ว่าเดินเข่าโง่ๆนะ ไม่งงทรงผมมึงทรงอะไรวะเนี่ยฮะทรงอะไรบอกเขาว่ายังไง
ใช่ครับ
ฮะ
บอกว่าทรงแบบที่
เปิดข้าง
เดินออกจากร้านมาแล้วโดนตีอะพี่
อะไรนะ
แบบที่เดินออกจากร้านมาแล้วโดนตีหัวเงี้ย
อ๋อแบบว่าเดินออกจากร้านแล้วโดนตีหัวกวนตีนนะมึงนะไอชื่อต่อมันชื่ออะไรนะ
จอมโหดวีเคเขาใหญ่ครับ
จอมโหดพีเคเขาใหญ่เอ่ออายุเท่าไหร่นะจอมโหด
สิบเจ็ดปีครับ
สิบเจ็ดนะ
ครับผม
สิบเจ็ดปีแล้วก็มีเมียยัง
ยังครับ
กูคิดว่ามึงคงไม่มีเมียหรอกดูทรงอะ ถ้าจะเอาก็เอาผัวเนาะ
เอาเมีย
เอาเมียนะเอาเมียมีพี่น้องกี่คนนะ
มีสามครับ
อ่าพี่น้องต่อยมวยไหมน้อง
ต่อยคนหนึ่งครับ
ใครนะ
พลอยขาวครับ
เอาพ่อยเขาที่ต่อยช่องเจ็ดน่ะที่ชนะนะที่ได้ฉีดสองแสนน่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
โอ้โหสบายเลยอาชีพพี่น้องจริงๆไม่รู้ว่าเป็นญาติกัน
พี่น้องจริงๆครับ
อ๋ออันนั้นเป็นพี่พลอยขาวที่ต่อยช่องเจ็ดอาทิตย์ที่แล้วนะอาทิตย์เมื่อกี้
ครับผม ใช่ครับ
อันนี้มีรายการยัง
ยังครับ
หาคู่ต่อยยากก็ธรรมดาเองมันมวยหมัดด้วยเนาะ เอ้ยมันจอมโหดไหนวะอ๋อฝีมืออันนี้มวยเข่ามวยเข่ามวยเข่านะฝากหน่อยเป็นคนจังหวัดไหนนะน้องนะ
เป็นคนจังหวัดสุรินทร์ครับ
สุรินทร์นะครับก็ฝากด้วยมี เฟซบุ๊ก ไหม
มีครับ
ชื่อ เฟซบุ๊ก ชื่ออะไรนะ
ดีให้เท่าเดี๋ยวเล่าให้ฟังครับ
อะไรนะมีเรื่องเศร้า
แล้ว
อะไรนะ
ดีให้เท่าเดี๋ยวเล่าให้ฟัง
ดีไม่เท่าแต่เล่าให้ฟัง ชื่อเฟซมึงนี่ก็อาภัพมากซะเหลือเกินได้จอมโหดนะนี่ครับฝากเชียร์ด้วยนะครับผมต่อยน้ำหนักเท่าไหร่นะ
ครับผม ร้อยยี่สิบครับ
อะไรนะ
ร้อยยี่สิบครับ
ร้อยยี่สิบนะจอมโหดนะครับผมไอเขาใหญ่นะ
ใช่ครับ
พีเคเขาใหญ่ อายุสิบเจ็ดปีเป็นคนบุรีรัมย์อำเภออะไรนะ
คนจังหวัดสุรินทร์ครับ
สุรินทร์สุรินทร์อำเภออะไรนะ
อำเภอปราสาทครับ
อำเภอปราสาทนะครับผมแล้วก็อีกคนนะครับผมมาเลย หลังจากที่ฟอร์มสดๆนะครับผมไอ้นี่ใครนะ
ไอ้พี่
อันนี้ใครนะ
ฉลามขาวครับขาวขาว
ฉลามแดง ฉลามขาวเออเพิ่งกลับมาเพิ่งกลับมา ได้ข่าวว่าช่วงหลังมันเป็นเพราะอะไรเป็นแบบว่าเป็นเพราะเรื่องเมียเราหรือไงแบบให้แบบเจอหน้าปุ๊บจะเศร้าตลอดอ่ะ ฮะเรื่องเมีย
บ้า
ส่วนมากจะเรื่องอะไรส่วนมากจะเรื่องอะไรเห็นเศร้าๆเวลาเข้ามา
เรื่องยืมเงินพี่หลองพี่หลองไม่ให้
เรื่องเมียจะไปเอาผัวใหม่กูรู้เลย นะครับนะเอาล่าสุดล่าสุดต่อยที่ไหนนะ
ช่องสาม
แพ้แพ้แพ้นาวาเอก ชิงแชมป์ด้วย ไม่ได้ชิงอ๋อถ้าชิงแชมป์ค่อยเอาจริง
ฮะ
ถ้าชิงแชมป์ค่อยเอาจริง อันนี้ไม่ได้ชิงแชมป์เลยไม่เอาจริงเออชนะมากี่ครั้งจำได้ไหมประมาณ
แปดแปดครับ
แปดครั้งแพ้ครั้งเดียวจบเลย ก็ไม่จบก็เอาใหม่เอาใหม่สร้างเอาใหม่เนาะสร้างร่างกายใหม่ทำร่างกายใหม่ปีนี้อายุเท่าไหร่นะหลาม ปีนี้อายุยี่สิบนะครับรอยสักนะครับฟันแทงไม่เข้านะครับเนี่ย ฟันแทงไม่เข้าเจ็บไหม ไม่เจ็บใช่ไหมครับสวยนะครับสวยสวยเป็นคนจังหวัดไหนนะ
โคราชครับ
โคราชบ้านเอง นะครับมีเมียแล้วอายุยี่สิบมีเมียแล้วโอเคฝากเชียร์ด้วยนะชื่อ เฟซบุ๊ก ก็ฉลามขาว พีเคแสนชัยมุทเยมนะครับมาอีกน้องคนนึงครับผมนี่ นี่มีรายการยัง
ครับ มีรายการแล้วครับผม
อันนี้ก็ใครนะไอ้สมิงแดง
สมิงเหลืองครับ
สมิงขาวเอ้ยสมิงดำนะครับสมิงดำมีรายการแล้วนะครับชกวันที่อะไรเนาะ
สมิงดำสมิงดำ อะไรครับ
ชกวันที่อะไรก็
วันที่ยี่สิบสี่ครับ
ฮะ
ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่อยู่ใส่
ที่ช่องช่องเจ็ด
เดือนนะเดือนนี้
เดือนนี้ครับ
เดือนนี้วันที่ยี่สิบเจ็ดจะถึงนี้เออยี่สิบสี่
ครับที่ช่องเจ็ด
ชกกับไผ่มาส่งเจนอ่ะ
หนึ่งอุบลครับ
หนึ่งอุบลกู้เอกนำรายการ
ครับผม
ล่าสุดเราแพ้ใครนะที่ช่องเจ็ด
แพ้แพ้คมเพชรครับผม
คมเพชรเออขึ้นมาไปต่อสองสามหนึ่ง
ครับ
เสียดายเนาะเอาไม่เอาไม่แล้วก็เป็นคนจังหวัดใดก็
คนหนองบัวลำพูครับ
หนองบัวลำพูนะครับผมนะชื่อเฟซบุ๊กก็สมิงดำ
ครับผม
นะครับนี่ก็คือสุดยอดมวยคนหนึ่งมวยเงินแสนอีกคนหนึ่งนะเป็นคนหนองบัวลำพูอายุเท่าไหร่ก็น้อง
อายุยี่สิบสามครับ
ยี่สิบสามมีเมียแล้ว
ครับผม
มีภรรยาแล้วทำไมพวกมึงมีเมียเร็วจังวะ
เออได้ก็พี่หลองมีเมียก่อนนะ
เออ เออเย่พวกนี้เย่พวกนี้
เย่
เออ แล้วครับส่วนคนไหนที่ต้องการเล่นเกมนะครับผมแอดไปเลยนะครับมีเกมหลากหลายให้เล่นนะครับผมตรงนี้เลยตรงที่ข้างล่างนี้นะครับผมคนไหนต้องการเกมมีเกมหลากหลายให้เล่นนะครับเข้าไปเลยนะครับตรงแอดข้างล่างนี้เลยนะครับผม เย่